เมื่อพูดถึงที่สุดจบมันก็คือวิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ ใช้คำกลางๆก็คือหลุดพ้นจากปัญหา ไม่มีปัญหาที่รบกวนมนุษย์ นี่เรียกว่าวิมุตติหลุดรอดออกไปทุกศาสนาก็มุ่งหมายอย่างนี้ ถ้าเราถือหลักกันอย่างนี้ก็ไม่มี การเบียดเบียนกันในระหว่างศาสนา และยิ่งไปกว่านั้นแม้ในระหว่างบุคคลที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาก็ไม่มีการเบียดเบียนกัน ก็มาถือหลักว่าสัตว์ทั้งหลาย ล้วนแต่ต้องการ ความสุขไม่ต้องการความทุกข์ สัตว์ทั้งหลายจึงเป็นเพื่อนทุกข์ เพื่อนดับทุกข์ด้วยกันไม่ใช่จะเป็นศัตรูกัน พุทธบริษัทก็ถือหลักว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เราต้องการจะขจัด ความเกิดแก่เจ็บตายให้พ้นไปจากความรู้สึก เราจึงมีวิธีของเราคือมีปัญญาที่จะรู้ว่า ความเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นของธรรมชาติ อย่ามีตัวเราเลย ความเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่เป็นของเรากลายเป็นของธรรมชาติไป ถ้าจิตดวงใดมันฉลาดถึงขนาดนี้แล้วจิตดวงนั้นไม่รับเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นความทุกข์ของมัน ปล่อยให้เป็นของธรรมชาติมันจะเกิดแก่เจ็บตายโดยทางร่างกายจิตใจก็ไม่ยอมรับเอา นี่เรียกว่าเป็นผู้รู้ถึงธรรม ระดับที่อยู่เหนือความเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งเป็นความหมายของพระนิพพาน มีจิตอยู่เหนือ อำนาจ อิทธิพล ของความเกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตายไม่มาบังคับหัวใจให้เป็นทุกข์ได้ก็กลายเป็นเรื่องของธรรมชาติไปอย่างนี้ นี่ก็คือพระรู้ตัวธรรมชาติพระรู้ตัวกฎของธรรมชาติรู้จักหน้าที่ที่เราจะต้องประพฤติให้ตรงตามกฎของธรรมชาติแล้วเราก็ได้รับผลอย่างนี้ อาตมาเคยขอร้องให้มองกันในอีกแง่หนึ่งว่าเรามอง กันในแง่ว่าไม่มีศาสนากันสักทีก็ได้ จึงได้เขียนบทความที่เรียกว่าไม่มีศาสนาพูดก่อนแล้วก็พิมพ์เป็นตัวหนังสือว่าไม่มีศาสนา มันมีแต่ธรรมชาติมีแต่สัจจะของธรรมชาติ เป็นตัวธรรมชาติเป็นตัวกฎของธรรมชาติเป็นตัวหน้าที่ของธรรมชาติเป็นผลที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่ เราอย่ามีศาสนาพุทธคริสต์อิสลามอะไรกันเลยแล้วก็ไม่ต้อง อิจฉากันไม่ต้องกระทบกระทั่งกัน มีศาสนาคือกฎของธรรมชาติ เป็นหน่วยเดียวกันเลยกลายเป็นศาสนาเดียวกันทั้งโลกทั้งทุกยุคทุกสมัย มีศาสนาเดียวคือศาสนา แห่งการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติโดยไม่ต้องมีความทุกข์เลย บทความนี้เมื่อถูกแปลเป็นภาษาต่างประเทศและได้รับความนิยม มากในในยุโรปมีคนเขียนมาขอบใจ แต่บางคนมาถึงก็พูดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก่อนก็มี นี่คือการ หาวิธีที่จะปรองดองกัน ไม่เกิดการแตกแยกเกลียดชังกันในระหว่างศาสนาโดยยกเอาคำว่าศาสนาออกไปเสีย ให้เหลือแต่คำว่าสัจจะของธรรมชาติ ถ้าเหลือเป็นสัจจะของธรรมชาติแล้วทุกคนจะยอมรับได้ นักวิทยาศาสตร์ก็ยอมรับได้ อาตมากล้าพูดว่าแม้แต่พวกคอมมิวนิสต์ก็ยอมรับได้ ถ้าเราถือเอาสัจจะของธรรมชาติเป็นหลัก พวกคอมมิวนิสต์ก็จะไม่หาว่าศาสนาเป็นยาเสพติด สำหรับมนุษย์อีกต่อไป เพราะเขารู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าสัจจะของธรรมชาติ รู้จักเอาไปใช้เป็นประโยชน์แก่ลัทธิของเขาเอง นี่เราจะทำให้ปัญหาหมดไปไม่มีคอมมิวนิสต์และไม่มีไม่ใช่คอมมิวนิสต์ เพราะมาเข้าถึงตัวของธรรมชาติ รู้จักสัจจะของธรรมชาติ ประพฤติถูกต้องตามกฎของธรรมชาติแล้วก็จะไม่เกิดการแตกแยกระหว่างศาสนาระหว่างฝ่ายระหว่างพวกระหว่างนิกายระหว่างอะไรหมดแม้ระหว่างบุคคลต่อบุคคล ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยากที่จะ มีความสนิทสนมกลมเกลียวกันโดยจิตใจ มันมีจิตใจกินแหนงแคลงใจอันกันอยู่ไม่มากก็น้อยในในส่วนที่เกี่ยวกับลัทธิ แม้แต่ผัวกับเมียก็คงจะมี ความแหนงกันอยู่บ้างในระหว่างความเชื่อเกี่ยวกับลัทธิศาสนา แต่ถ้ามาความทำอาทำความเข้าใจอย่างนี้กันเสียดีแล้วมันก็จะไม่มี ระหว่างบุคคลก็จะไม่มี ระหว่างหมู่เล็กๆก็จะไม่มีระหว่างพวกก็จะไม่มีระหว่างฝ่ายก็จะไม่มีระหว่างนิกายก็จะไม่มีระหว่างศาสนามันก็จะไม่มี มันกลายเป็นศาสนาเดียวกันหมดสำหรับคนทุกคนในโลก ที่ถือสัจจะของธรรมชาติ ศาสดาทุกพระองค์ไม่ว่าศาสนาไหนล้วนแต่ค้นพบสัจจะของธรรมชาติแล้วก็เอามาสั่งสอน พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสอย่างนั้นในธรรมะนี้ เรา พบแล้วก็นำมาสั่งสอน ไม่ใช่แต่งตั้งได้เองว่าสิ่งนี้จงเป็นอย่างนี้สิ่งนี้จงไม่เที่ยงสิ่งนี้จงเป็นอนัตตา พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงมีอำนาจบังคับสิ่งเหล่านั้นให้เป็นอย่างนั้น แต่ท่านทรงพบความจริงว่าสิ่งนั้นๆสิ่งเหล่านั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นและท่านจึงนำมาสอน เรียกว่าท่านตรัสรู้พระธรรมที่ลึกลับของธรรมชาติและนำมาสอน ท่านไม่สามารถจะบังคับธรรมชาติหรือแต่งตั้งอะไร ที่มันเป็นธรรมชาติ ก็แปลว่าพระศาสดาทุกองค์พบความจริงของธรรมชาติแล้วก็นำมาสอน เพราะปัญหามันได้เกิดขึ้นตามลำดับเกิดขึ้นแก่สังคมก่อน แล้วก็เหลืออยู่เป็นปัญหาอันละเอียดสำหรับบุคคล ค้นพบแล้ว เป็นอันดับสุดท้ายแล้ว แก้ปัญหาต่างๆของมนุษย์ได้แล้ว เหลืออยู่แต่คนชั้นหลังจะปฏิบัติ ให้ได้รับผลอันนั้นอย่างถูกต้องเหมาะสมแก่จิตใจ ภาวะแห่งจิตใจของตน เมื่อพวกเราอยู่กันแถวนี้อยู่กันทวีปทวีปเอเชียนี่ตอนใต้นี่มันมีความเคยชินมาแต่ในเรื่องของสติปัญญา ก็มันก็ต้องมีเกิดระบบสติปัญญาเป็นเบื้องหน้า แต่ถ้าในหมู่ชนที่เขาเคยใช้ความเชื่อเป็นหลักมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นู่น เขาก็เหมาะสมที่จะรับศาสนาในระบบที่มีความเชื่อเป็นเบื้องหน้า ที่ถ้าเป็นบุคคลที่เขามีธรรมชาติ สำหรับจะมีจิตใจเข้มแข็ง มีกำลังจิตสูงก็เหมาะสมแก่การที่จะมีระบบใช้กำลังจิตเป็นเบื้องหน้า เราจึงไม่ติเตียนกันว่าพวกนั้นมัน เลวกว่าเราเราดีกว่าพวกนั้น ปัญหาก็ไม่มี